บางทีการเป็นที่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่าอย่าเอามาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเลยนี่ครับเพราะว่าการที่เราจะเอาชนะเรื่องหัวใจมันเป็นอะไรที่ลำบากใจมากนี่ครับเพราะว่าอยู่กันไปแล้วมันอาจจะไม่มีความสุขเหมือนตอนที่เราเอาชนะเขาก็ได้นะครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่มีภาพลามกหรืออนาจารแต่อย่างใดนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเรากำลังยืนรอพนักงานคนหนึ่งอยู่ซึ่งก็เป็นเด็กฝึกงานในสังกัดของนางเอกของเราแล้วสักพักหนึ่งมันเองก็ได้มาถึงเรียบร้อยนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาและก็ได้บอกว่าทำไมมาช้าจังแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยแบบนี้จะไปคุยกับลูกค้าได้ยังไงจากนั้นเธอเองก็เลยตรงเข้ามาแล้วก็แต่งตัวให้กับพระเอกของเราแล้วก็ได้บอกว่ารีบไปกันเถอะมาสายมากแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็เลยโบกแท็กซี่นะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนดึกพระเอกกับนางเอกของเราก็สามารถคุยงานจบเรียบร้อยแต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยก็ได้ขอร้องว่าให้ทั้งสองคนเลี้ยงเครื่องดื่มหน่อยเพื่อเป็นการตอบแทนที่ทางบริษัทของเขาเนี่ยได้ซื้อสินค้าจากนางเอกของเราทางด้านนางเอกกับพระเอกของเราก็เลยต้องตามใจลูกค้านะครับจากนั้นทั้งสามคนก็เลยมานั่งชนแก้วด้วยกันแต่ว่าพอชนแก้วไปได้สักพักหนึ่งทางด้านลูกค้าเนี่ยก็ท่าทางจะไม่ไหวพูดออกเชิงจีบนางเอกของเราอยู่นิดนึงนะครับจนทางพระเอกของเราก็อยากจะห้ามแต่ว่ามันเองก็เกรงใจลูกค้าส่วนทางด้านนางเอกของเราก็พยายามปฏิเสธแล้วก็ได้ชวนลูกค้ากลับบ้านแล้วสักพักหนึ่งก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาพระเอกของเรานั่นเองก็เลยได้ขออนุญาตออกมารับสายนั่นเลยครับเป็นทางด้านคุณแฟนที่อยู่บริษัทเดียวกันโทรมาหาพระเอกของเราว่าเสร็จงานหรือยังทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้กำลังกินเลี้ยงกับลูกค้าอยู่อีกสักพักหนึ่งน่าจะกลับเดี๋ยวถึงที่พักแล้วจะรีบโทรหาจากนั้นมันเองก็เลยได้ขออนุญาตวางสายแต่ว่าระหว่างนั้นก็เป็นนางเอกของเรามายืนแอบฟังอยู่พอนางเอกเห็นมันวางสายเธอเองก็เลยเดินตรงเข้ามาเลยก็ได้บอกว่างานยังไม่เสร็จเลยออกมาทำอะไรอยู่พระเอกของเราก็ได้ขอโทษจากนั้นมันเองก็เลยขออนุญาตไปหาลูกค้าส่วนทางด้านนางเอกของเราก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ได้โทรหาห้องพักนี่ครับทางห้องพักก็เลยได้บอกว่ามีอะไรให้รับใช้ครับนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าฉันขอเหลือเป็นห้องเดียวได้ไหมทางห้องพักก็ได้ตอบตกลงว่าให้เหลือห้องเดียวนางเอกของเราก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นนางเอกของเราก็เลยขออนุญาตวางสายแล้วก็ไปคุยกันกับลูกค้าต่อตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นช่วงดึกนางเอกกับพระเอกของเราคุยงานเรียบร้อยทั้งสองคนก็ได้มาถึงห้องพักทางด้านพระเอกของเราก็รีบบอกนางเอกเลยนะครับว่าผมขอกุญแจห้องผมหน่อยครับหัวหน้าทางด้านนางเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่าฉันต้องขอโทษด้วยนะพอดีฉันจองห้องไว้แค่ห้องเดียวนะพระเอกของเราก็น่าเสียเป็นนิดนึงนะครับจากนั้นมันเองก็ได้บอกว่าเดี๋ยวผมไปหาห้องพักแถวนี้ก็ได้ครับจากนั้นมันเองก็เลยจะเดินออกไปแต่นางเอกของเราก็ได้ห้ามไว้นะครับว่าเธอรังเกียจหรอที่จะอยู่ห้องเดียวกันกับฉันห้องนี้มันก็มีห้องนอนทั้งสองห้องแล้วห้องก็ค่อนข้างจะกว้างจะกลัวอะไรแน่หนาพระเอกของเราพอโดนนางเอกของเราบ่นมันเองก็เลยไม่กล้าพูดอะไรจากนั้นก็เลยต้องตามใจนางเอกของเราจากนั้นทั้งสองคนก็เลยเดินเข้ามาในห้องแต่ว่าระหว่างนั้นพระเอกของเราก็ไม่ได้ดังใกล้นางเอกเลยนะครับมันเองก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์จนทางด้านนางเอกของเราก็รู้สึกไม่พอใจนะครับเพราะว่าคนที่มันคุยด้วยเนี่ยเป็นหัวหน้าอยู่อีกแผนกหนึ่งซึ่งนางเอกของเราก็ไม่ชอบคนนี้ด้วยนะครับเธอเองก็เลยนั่งคิดแผนที่จะแย่งพระเอกของเรามา แล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็นึกแผนเรียบร้อยเธอเองก็เลยได้บอกพระเอกของเราว่าเรามาดื่มกันดีไหมเดี๋ยววันนี้ฉันจะเลี้ยงเองทางด้านพระเอกของเราก็ไม่อยากจะดื่มเท่าไหร่นะครับแต่นางเอกของเราก็ขึ้นเสียงใส่จนมันเองก็ต้องตอบตกลงจากนั้นทั้งสองคนก็เลยมานั่งชนแก้วด้วยกันระหว่างนั้นนางเอกของเราก็พยายามเชียร์พระเอกของเราดื่มด้วยนะครับจนผ่านไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เริ่มจะมึนเธอเองก็เริ่มปั่นพระเอกของเรานะครับแล้วก็ได้พูดเชิงจีบพระเอกจนพระเอกของเราก็ดูท่าไม่ดีนะครับมันเองก็เหมือนจะรู้ตัวพระเอกของเราก็เลยขออนุญาตมาเคลียร์เอกสารแต่ว่าระหว่างที่พระเอกของเราเคลียร์เอกสารอยู่มันเองก็พยายามกดโทรศัพท์โทรหาคุณแฟนด้วยจนนางเอกของเราเนี่ยก็ต้องใช้แผนไม้ตายนี่ครับเธอเองก็เลยเดินตรงเข้ามาคว้าโทรศัพท์พระเอกของเราแล้วก็ได้อ่านดูแชทเธอเองก็เลยมั่นใจนะครับว่าเป็นหัวหน้าอีกแผนกหนึ่งเป็นคนที่เธอไม่ชอบนั่นเองนางเอกของเราก็เลยดีบอกนะครับว่าเธอกำลังคบกันอยู่ใช่ไหมเธอรู้ไหมว่าบริษัทของเราห้ามคบคนในแผนกทางด้านพระเอกของเราก็รีบขอโทษเลยนี่ครับแล้วก็ได้ขอร้องนางเอกของเราว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะครับนางเอกของเราก็ได้บอกไปนะครับว่าได้แต่ว่าเธอต้องเชื่อฟังคำสั่งฉันนะพระเอกของเราก็รีบตอบตกลงเลยนะครับจากนั้นนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าตอนนี้ฉันเมื่อยมากช่วยนวดให้ฉันหน่อยสิพระเอกของเราก็อยากปฏิเสธนะครับแต่ว่ามันเองก็กลัวจะตกงานจากนั้นพระเอกของเราก็เลยต้องยอมนวดให้กับนางเอกของเราแล้วพอนวดไปได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็ปั่นอย่างหนักนะครับจนพระเอกของเราก็ไม่ไหวนั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านนางเอกของเราก็ให้พระเอกของเราไปช่วยอาบน้ำนานแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านพระเอกของเราก็รีบมาโทรบอกคุณแฟนเลยครับว่าเมื่อกี้มันเผลอนอนหลับไปก็เลยไม่ได้ส่งข้อความบอกเดี๋ยวขอนอนต่อก่อนนะจากนั้นพระเอกของเราก็เลยได้วางสายนางเอกของเราก็เลยเดินตรงเข้ามาแล้วก็ได้บอกว่าฉันบอกแล้วไงว่าห้ามคุยกับเขาแบบนี้มันต้องลงโทษนะแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมาพระเอกของเราก็เตรียมตัวจะกลับแต่นางเอกของเราก็เหมือนเดิมนะครับไม่ยอมให้กลับเพราะว่าวันนี้กลับสายๆก็ได้นั่นแหละครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาแล้วก็ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ